알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like we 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 like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야, 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl, you so freaking sexy. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman.
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการกฎหมายพาเพลินที่จะนำท่านผู้ชมมารู้เรื่องราวทางกฎหมายที่เราจะนำมาฝากกันวันนี้คือเรื่องราวกฎหมายเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางแพ่งที่เราจะนำเสนอท่านผู้ชมในรูปแบบละครสั้นที่จะนำ ไม่ต้องให้ผู้ชมต้องจินตนาการมากแต่เราจะนำเสนอเป็นรูปแบบละครที่ท่านผู้ชมเข้าใจและรู้ถึงกฎหมายโดยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องคิดแต่ให้ดูตามพวกเราถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วทุกคนในห้องกำลังหยุดคุยและจงตั้งใจดูว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลย
ผักจ้าผัก
หมู จ้าหมูจ้าผักสดเลยจ้าหมูจ้าไปจ้าหมูจ้าหมู
ผักจ้าผักจ้าไปเก็บมาไม่ช้าเลยจ้า ผักจ้า ค่ะ
หมูจ้า
วันนี้มีคะน้ามีกุ้ยช่ายมีตำลึงจ้า
ไม่เอาค่ะเอาผักคะน้าอย่างเดียว
อาจ้าเอาเท่าไหร่ดีจ้า
เอาใบเดียวค่ะ
เอาใบเดียวละจ้า20จ้า
ขายขนาดนี้ค่ะ20ใบเดียว
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
มะนาว ขายนะคะใบ
จ้าเฮงเฮงเฮงจ้า ผักไหมจ้าผักจ้า
ขายอะไรจ๊ะเจ๊
ขายผักจ้า
มีอะไรบ้างจ๊ะ
มีคะน้ามีแตงกวา มีกวางตุ้งจ้า
ไม่มีบรอกโคลีเหรอจ๊ะอยากกินจ้า
ไม่มีจ้าวันนี้มีแต่ฟักทอง
โอ้ยไม่ทานนะคะเหลืองแอด
จักรยาน
ขับรถจะอะไรของฉันเนี่ย
โอ๊ย เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าลูก
ขับรถอะไรเนี่ย ฉันจะจ้างตำรวจจับเธอ
ไม่จับ
ไม่จับไม่เอาไป เอาตังค์มา
ไม่ได้ผิดอ่ะ
ไม่ได้ค่าอะไรมึงขับรถชนกู
มันว้าย
ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มึงยอมมา
ไม่หรอกพี่สี
ตำรวจไหนเนี่ย มาอีนี่เข้าคุกเอง
เดี๋ยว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 
มันขับรถมาตายมันไม่ดูฉันเลยเนี่ยฉันเจ็บไปหมดเลยเนี่ย อะไรเนี่ยฉันไม่ได้เรื่องฉันไม่ได้เรื่องว้าย
เป็นกระปุก
อะไร ตำรวจหนีไปเที่ยวไหนมาเนี่ยดูสิมาชนฉันเนี่ยจะทำยังไง
ไม่ได้ช้อน
ไม่ทำยังไงไม่ได้ชนฉันจะไปตามแจ๊มันเรื่องแก แจ๊หนีทำไม นี่ ใครชนฉันเมื่อกี้แล้วใครชนฉัน
ฉันไม่รู้ฉันขายผักอยู่
เจ๊ฉันมาซื้อผักเจ๊ฉันจอดอยู่มันชนฉันไม่ใช่หรอ
ขอโทษ
ฮะไม่ได้ขอโทษไม่ได้เจ๊ ฉันไม่ยอมฉันจะไปฟ้องศาลพวกแกชนฉันแกชนฉัน
ไปเลยไปเลย ไป
เหนื่อยคนคือค่ะ
ใบอะไรอ่ะ
ดูดีซินดี้ใบสารมาบ้านอ่ะ
เจ๊ต้องช่วยฉันนะฉันยอม
น่าเบื่อจริงๆเลยอะไรไม่รู้
อะไรก็ไม่ยอม
ฉันยอมขับรถชนฉัน
เกิดอะไรขึ้นพอดีไปเจอ เหตุการณ์รถชนกันแล้วไม่รู้มันเกิดอะไรก็เลยมาตามศาล
เนี่ยยายซันนี่ขับรถชนฉันฉันมีบาดแผลฉันเรียกค่าเสียหายฉันยอม
มีเหมือนกันแหละ
ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ก็เธอเป็นคนผิดขับรถชนฉันก่อนอ่ะ
ไม่ได้ชน
ชนก่อนจริงไหมเจ๊
เสียหลัก
จ้าเขากำลังมาซื้อผักร้านฉัน
เห็นไหม
แล้วรถคันนี้ก็ขับเข้ามาชน
ฉันยอมฉันจะเอาตังค์
ไม่ผิด
ไม่ผิดได้ไงแกชนฉันก่อน
ก็ไม่ผิด
แม่ฉันไม่ผิดได้ไงแกชนฉันน่ะ
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ใครเอาตังค์
ศาลตัดสินมาเลยปะ
โยเธอ ซันนี่ขับรถโดยประมาทชนรถของสมศรีเสียหาย ซันนี่ไม่ยอมใช้ค่าเสียหายหรือไม่ยอมซ่อมแซมรถของสมศรี เช่นนี้สมศรีต้องฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง เพื่อให้ซันนี่รับผิดชดใช้แก่สมศรี เป็นคดีแพ่งเรียกว่าละเมิด คดีเหล่านี้เป็นกรณีที่มีการโต้แย้งสิทธิ หรือการไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ในทางกฎหมายแพ่ง ฝ่ายที่ถูกกระทบสิทธิหรือถูกโต้แย้งสิทธิ ต้องยื่นเรื่องเสนอต่อศาลโดยทำเป็นคำฟ้อง โดยฝ่ายที่ยื่นคำฟ้องเรียกว่าโจทก์ ฝ่ายที่ถูกฟ้องเรียกว่าจำเลย
เป็นไงกันบ้างคะท่านผู้ชมละครที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สนุกไหมถ้าสนุกและถูกใจกลับไปทิ้งความคำติชมไว้กับพวกเราในกลุ่มโจร500ในเพจสังคมชาวสังคม 56/9 ได้ถ้าไม่ชอบใจก็มาด่ากันตรงๆได้ไม่ต้องเดินไม่ต้องไปฝากไว้อายคนอื่นเขาถ้าสำหรับวันนี้มีสิ่งผิดพลาดประการใดพวกเราต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ถ้ามีโอกาสเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับรายการกฎหมายพาเพลินที่จะนำเรื่องราวทางกฎหมายท่านผู้ชมมาฝากกันวันนี้เราจะนำเรื่องราวทางกระบวนการยุติธรรมทางแพ่งมานำเสนอท่านผู้ชมในรูปแบบละครสั้นที่จะนำพาท่านผู้ชมไปรู้เรื่องราวทางกฎหมายที่ไม่ต้องจินตนาการเองแต่พวกเราจะนำมา
แวบเดียวแค่ดู
ในรูปแบบของละครที่ทำให้ผู้ชมได้เข้าใจและ
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
รู้ซึ้งถึงกฎหมายที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วกรุณาหยุดคุยหุบปาก
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก้ก่อน
ขายอะไรอ่ะ
ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช้มือ จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
อยากได้บรอกโคลีจ้ามีไหมจ้า
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ยังพูดเลย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เธอเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของ
ไปอะไรเนี่ย
จะต้องการ
เธอ แลกเบอร์โทร
บอก
โอ้โอ้โอ้ย
ไม่ผิดอ่ะ
ใจคงขาดวิว
ใจอ่ะมีเรื่องอะไรกัน
หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อนแม่ดี
กรณีซันนี่ขับรถโดยประมาทชนรถของสมศรีเสียหาย ซันนี่ไม่ยอมใช้ค่าเสียหายหรือซ่อมแซม
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ
รถของสมศรี เช่นนี้สมศรีต้อง ฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งเพื่อให้ซันนี่รับผิดชอบ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียน